ตกใจตก เฮ้ยรถอยู่
อะไร
ที่เราไป
อะไรไม่ไม่ในเกมอ่ะมึงเขียนนะ
เพื่อนเด้ออ๋ออยู่นี่
อ่ะยกเลย
ใช่ไหมจะเป็นคนทำสถิติ
ตรงทางเมื่อกี้มีผี หน่อย
มัน
ที่มันโหมลง
ไอโยอย่างงี้นะคือบุ๊กมันโคตรดีจัง
มีลิง
โอ๊ยไปไหนแล้ว
เพื่อนเด้อ บูบูทำไมอยู่หน้าโง่จัง
อ้าวเพื่อนไปไหนแล้ว อะไรอะไรอะไร ว้ายว้ายมึงไม่ได้ยินเสียงหัวเราะไหนไหน พ่อจ๋าแม่จ๋าเลยด้วย ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยต้องแกะดูแล้ว
ก็มันมีประตูไปอีก
อ๋อถอยไปดิ ไปทางนู้น
เออ จอ จะอีตับเจ้า
เออโอนเลือดให้ หันหลังมาหันหลังมา
อุ้ยเชี่ยให้กูหันตูดให้เหรอ
เออ โอ้เชี่ยเอาขวาโลเสียวอ่ะโอ๊ยเกิดอะไรขึ้น
รถรถเข็นอยู่
ได้ยินเสียงกูปะ
รถเข็นไม่เป็นไรหรอก
เสียงกูไป
ไม่รู้รถเข็นอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
รถเข็นก็อยู่ในใจเราเสมอ
ไม่แคร์ทำไมมึงไม่เข็นรถเข็นแบบวะ
อ้าว โอเคกูผิดกูขอโทษ รถเข็นอยู่ไหน โอ้ยอะ ทำไมกูเห็นกูเก็บอะไรไม่ได้เลย กูไม่รู้เลยว่าอันไหนขายใด
นี่ตรงแล้วก็ตรงไป
I like it cut, G.
ไก่ปู ไปเว้ยไอ้แค่มาเกิดใหม่ ไม่ต้องกลัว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 
โอ้โหขอบคุณนะ
ระวังหลังระวังหลังระวังหลังเลยแค่นั้นแหละ ง่าย
รอดด้วย รอดด้วย
เออแต่ข้างหลังจริงข้างหลังของจริง
ขาว
อุ้ยไอ้แค่
กูเป็นเลยแต่ว่าให้แกล้งกูให้แกล้งกูให้แกล้งกู เออ
อ้าว
อ้าว
อ้าว อุ๊ย
ชิบหาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
เหี้ยแล้วนะ